ปัญหาที่คุณเคยเจอจากการออกแบบเว็บไซต์และดูแลเว็บไซต์เราเจอมาหมดแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเว็บไซต์ไม่ทันสมัยใช้งานยาก มีเว็บไซต์แต่ไม่มีคนคลิก เราไม่สามารถวัดผลได้ การที่มีเว็บไซต์แต่ไม่มีคนดูแลทำให้เว็บไซต์นั้น error และปัญหาอื่นๆอีกมากมายจากการออกแบบเว็บไซต์และดูแลเว็บไซต์ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ปัญหาเหล่านี้เราจะช่วยคุณแก้ไขปัญหา เพราะเรานั้นไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสดีๆที่จะทำให้เว็บไซต์ของคุณนั้นติดการค้นหาบน Google ลองให้เราช่วยคุณดูแลเว็บไซต์คุณดูสิคะ เราให้คำมั่นสัญญานะคะว่าไม่นานเกินรอเนี่ยเว็บไซต์ของคุณเนี่ยจะติดหน้าหนึ่งบน Google Search อย่างแน่นอนค่ะ ไม่เพียงที่จะติดหน้าหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ยังเกิดผลลัพธ์อีกด้วยอะและผลลัพธ์นั้นคืออะไร KTn develop เราจะดูแลเว็บไซต์ของคุณให้เหมือนดูแลเว็บไซต์ของเราเอง เราจะติดตั้งเครื่องมือที่สามารถวัดผลได้ไม่ว่าจะเป็น Google Analytics Google Search Console และ Google Tag Manager ที่สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคได้อย่างเชิงลึก และสามารถนำผลลัพธ์นั้นมาพัฒนาธุรกิจหรือบริการของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภคได้ แต่นอกจากนี้นะคะ เรายังวิเคราะห์ keyword ให้โดนใจกลุ่มเป้าหมายอีกด้วย ที่จะทำให้ผลลัพธ์และเกิดยอดขายได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะ KTn develop นะคะ เราเข้าใจในกระบวนการดูแลเว็บไซต์เป็นอย่างดี เราเลยอยากให้คุณนั้นเชื่อมั่นในการที่จะให้เรานั้นดูแลเว็บไซต์ของคุณ เพราะเราอยากจะเติบโตไปกับธุรกิจของคุณ ในคอนเซ็ปต์ที่ว่า KTN we go together ให้เรานั้นเติบโตไปกับธุรกิจของคุณ